ปีนั้นเข้ามานะครับ สองปีแล้วมั้ง ที่มาปีนั้น บ่ทันใหญ่ปะนี่ นี่ครับ ชมสวนทุเรียนครับ ตัวนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับเก็บไปเยอะแล้วล่ะ ทุเรียน นี่ภายในสวนทุเรียนนี่ก็มีฝรั่งนะครับมีกล้วย หมดทุเรียนก็ขาย ฝรั่งนะครับฝรั่งนี่ก็ห่อเต็มเลยนี่ ฝรั่ง ในสวนก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ครับท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นี่มาดูใกล้ๆ ผลไม้ใกล้ๆแต่ ลูก ไม่ค่อยมีแล้วเขาขายเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับปีนี้นะดูดูดูการนี้ ขายทุเรียนเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่มัน ยังเหลืออยู่ นี่หน่อไม้ภูเขาไฟ หน่อไม้ภูเขาไฟโอ้ มีเยอะเหมือนกันนะหน่อไม้ นี่ ต้นนี้ก็ยังยังเหลืออยู่นะครับนี่ ก็เหลือไม่มาก ก็พอมี ลูกนั้นก็ประมาณโอ้โตอยู่นะ ลูกใหญ่อยู่สามโลสี่โล นี่ ต้นนี้เต็มเลย นี่ไงทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียน นี่แหละสดจากต้นเลย กล้วยสวยๆครับกล้วยหอมสวยๆ โอ้โห ลูกใหญ่ๆเลย ใกล้พอได้เก็บแล้วนี่ภูใหญ่นะครับตัวนี้ภูใหญ่ อยู่ต่ำๆนี่เลยนู่นเต็มต้นเลย โอ้โห นี่แถวนี้เต็มต้นเลย แถวนี้ยังไม่ได้เก็บ นี่ เขาใช้เชือกดึงไว้ครับ เชือกดึงไว้จากข้างบนครับนี่ แต่ก่อนน่าจะ เยอะครับลูกเยอะ โอ้นั่นลูกใหญ่ๆนะ โอ้โห โอ้โหนี่ ลูกโตๆเลยทีเดียว เอ้า ยังอ่ะลน ทุเรียนลนบ่ ผู้ใดเก็บทุเรียน นี่ มันไม่เหลืองหรอมาสมนี่
สุกแล้วมั้ง
นี่ ต้นนี้เยอะมากครับ โอ้ ได้ต้นเดียวนี่ครับ กินได้ทั้งปีแล้ว
ลูกต่ำๆเนาะใครแต่ลูกต่ำ
นี่
อืม
เออ มันเป็นงานวิจัยนะนี่เขาทำอะไรไว้นี่ มีสายอะไรเยอะแยะ
สายไฟ
ฮะ
สายไฟสายกล้องวงจรปิด
อะไรเยอะแยะเลย นี่ ระบบอะไรไม่รู้นะ นี่
ระบบสปริงเกอร์ระบบสายไฟ
มัวนี่ระบบยังครับ นี่ โอ้ สายไฟ เต็มเลย โอ้ เป็นระบบพ่นบ่ พ่นหมอกบ่หรือพ่นอะไร นี่ลูกโตเลย เต็มเลย นี่ โอ้ เต็มต้นเลยครับ เต็มต้นเลย เนี่ย โอ้โห ตัวนี้ยังไม่แก่ครับ ยังไม่สุก ทุเรียน ภูเขาไฟ นี่ เต็มต้นเลย โอ้โห นี่ต้นใหญ่ๆ นี่แหละสวนทุเรียนครับ บรรยากาศ ร่มรื่น มีระบบน้ำครับ ระบบให้น้ำ มีสาย เยอะแยะเลย ไม่รู้สายอะไรบ้าง โอ้ สวนลึกเลยนะครับ สวนทุเรียนครับ สวนใหญ่เลย นี่ เต็มครับ เต็มเลย เป็นแถวครับ ชื่อต้นก็ เจ สี่ เจ ห้า ไปเรื่อยครับ เป็นแถว เป็นแถว บรรยากาศภายในสวนทุเรียน สภาพดินครับ สภาพดินบริเวณโคนต้นนะครับเนี่ย มันจะร่วนซุย ฮะ ร่วนซุย สมบูรณ์ดี สมบูรณ์ครับ มีไส้เดือนซอนไซ เรียนลูกนี้ ร่วงหล่น น่าจะเน่าแล้ว โอ้ เจ้าของไม่เห็นครับนี่เน่า โอ้ เอาไปดู
ไปดูเขาเก็บ
เอามาชิม
ให้ชิมด้วยคนละเม็ด
เหรอ
ใช่
เอาชิมครึ่งหนึ่ง มันสุกแล้ว เอาไปดู
เออสุกแล้วไปได้กินน้ำเขา
ต่อยไหมเจ้า อ้าวลูกบอกไง เนี่ย
เออตัวเอง น้ำหรือเปล่าใช่ไหมนึกว่าไม่ชอบทุเรียน
ผักหวานป่าด้วย
นี่ผักหวานป่าเนี่ย
เอาเอามากิน
นี่นี่นี่เขาเขาจะเด็ดกินตัวนี้มัน
โอ้นี่ โอ้ยอดเลย
เออยอดมัน
ใบใหญ่เนาะ
นี่นี่มันแก่แล้ว
อืม
มันแก่แล้ว อันนี้
นี่ยี่สิบไร่ครับ
ปีมา ยี่สิบไร่
ปาด
ลุงลุงแล้วพาจับไก่
บ่
ไก่ป่าน่ะเออไก่อยู่ในนี้
เออไก่ปลากับมีเด่น
มี ถ้าใครอยากถ้าตา